ชอบอ่ะ หน้าจอมันสวย <laughs> อ่าทีเด็ดทีเด็ดนะอืมเห็นไหมอ่าอันนี้นะครับ ตั้งระยะได้ ตั้งระยะได้หนึ่งร้อยสองร้อยสี่ร้อยครับพันเมตร หรือว่าเราคัสตอมก็คือตั้งเอง สวัสดี วัยรุ่นภูทรอ่าวันนี้เรามาทำอะไร ตรงไหนอย่างไร <laughs> ของเล่นใหม่เนาะก็ชื่อว่า Smart Bike อ่าของทางบริษัทนะครับ เอ พี ไอ Tech N Tech อี พี นี้เราแค่อ่าดาวน์โหลดโปรแกรมอ่าการใช้งานก่อน แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะลองขับลองอะไรกันดูเนาะทีนี้เรามาดูใกล้ๆเลย อย่างแรกดูหน้าตาของกล่องมันก่อนเนาะหน้าตาของกล่องปุ๊บ แล้วก็อ่ามันจะเป็นกล่องแบบนี้ Smart Bike เอ พี ไอ Tech ทีนี้ถ้าเป็นตัว เอส สี่ เอส ห้า มันก็เสียบปลั๊กได้เลยปลั๊ก K-line ครับไปอันนี้เสียบปลั๊ก K-line เสียบเหมือนด็อกเตอร์เลย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ สายคู่นี้เนาะมันจะเขียนมาว่าคอย ก็คือไปไปคร่อมคอยนะครับไปคร่อมคอยขั้วบวกนะก็มีอันนี้ผมต่อไว้แล้วอ่าไปคร่อมที่คอยขั้วบวกอ่ะอันนี้ก็ต่อไว้เสร็จแล้วอ่าพอเราต่อไว้ที่รถเสร็จแล้ว มันก็ยังใช้ไม่ได้นะต้องมาที่โทรศัพท์ โทรศัพท์แล้วก็อ่าเราโหลดตัวนี้นะ Smart Bike เดี๋ยวเข้าไปที่ Google Play พิมพ์ Smart Bike แล้วก็ตัวนี้เลยนะ ตัวบนเลย แต่กับผมมาโหลดไว้แล้วอ่าโอเค แล้วก็เปิดแอปปุ๊บ มันจะขึ้น no อะไรนี่ no connect คือยังไม่เชื่อมต่อเนาะเราต้องเปิดสวิตช์ก่อน ที่บลูทูธปึ๊บกดเข้าไป เราต้องมาหาที่ เอ พี ไอ M S B ก็คือ Smart Bike แล้วก็กดบลูทูธได้เลย อ่าเห็นไหมมันขึ้นสีเหลืองแล้ว ทีนี้ขึ้นสีเหลืองแล้ว ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันการทำงานตัวแรก อ่ามอนิเตอร์จะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมค่าคันเร่ง ก็มีความเร็ว มีวัดรอบ มีแบตเตอรี่ มีความร้อน มี เอ เอฟ ทีนี้มอนิเตอร์ผมจะให้ดูนะครับ มอนิเตอร์ เราเราเข้ามาที่ตั้งค่าได้ อ่าเออผมก็ลืมไป คืออย่างแรกเลยเข้ามาถึงอ่ะถ้าว่าไม่เชื่อมต่อทีเราต้องเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็เลือกรุ่นก่อน นะ เลือกรุ่นก่อน เลือกรุ่นเหมือนไอ้ด็อกเตอร์นั่นแหละรุ่นไหนอะไรยังไงปุ๊บ อันนี้ผมเลือกไว้แล้วทีนี้มอนิเตอร์ เราต้องการแบบไหนอันนี้อันนี้หน้าจอเหมือนเมื่อกี้หรือว่าเราต้องการแบบ อ่าล้ำๆสักนิดเป็นตัวนี้อ่าเรามาดูกันนะ อ่าตัวนี้มันจะดูดีกว่าเห็นไหม เห็นไหมคันลงคันเร่งอะไรมันก็สวยกว่า แล้วแต่เราชอบดูแบบไหน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ ชอบเนาะ อ่า อันนี้เป็นแบบนี้ แต่ผมว่าผมชอบอันที่สองนะมันดูสวยดี เลือกตัวสองปุ๊บอ่า แล้วก็ตัวนี้ก็คือภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษแล้วแต่เรานะครับ Speak English หรือว่า Speak ไทย <laughs> ก็ฝนตกเราจะไปลองวิ่งไม่ได้ เราดูตัวแรกนะที่มอนิเตอร์กด start แบบอืม เห็นไหมวัดรอบ ที พี เอส ศูนย์ศูนย์ลองเร่งดูดิ อ่าเห็นไหม นี่ก็เป็นอุณหภูมิน่าจะเป็นอุณหภูมิเครื่องนะ อ่าอุณหภูมิเครื่องเนาะทีนี้ ไอ เอฟ มันจะเริ่มทำงานตอนที่ว่าอุณหภูมิมันหกสิบไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราเร่ง อ่าไหมเอฟเริ่มมาแล้วเนี่ย อ่าอันนี้คือหน้าแรก ต่อมาหน้าที่สองเป็น Live Data ก็เป็นแบบนี้คล้ายๆด็อกเตอร์นะ หน้าที่สามก็คือดูโค้ด ไม่พบความผิดปกติโอเค ต่อไปอันนี้เป็นมอนิเตอร์ด้วย แล้วก็เป็นอะไรด้วยอ่าเนี่ย เนี่ยสมมุติว่าเนี่ย เวลาเราวิ่งทริปใช่ไหมแล้วก็ ดูจอไปด้วยอะไรด้วยได้นะครับแล้วก็ดูอันนี้ด้วยได้เห็นไหม อ่า อันนี้ใครจะถ่ายหน้าจอไปด้วยนะ อันนี้หลายๆคนอ่าทีเด็ดทีเด็ดนะอืมเห็นไหม มีอะไรบ้างอันเนี้ยเห็นไหม เนี่ยมีจับเวลาไงอ่าอันนี้นะครับตั้งระยะได้ตั้งระยะได้หนึ่งร้อยสองร้อย สี่ร้อย ครับพันเมตรหรือว่าเราคัตตอมก็คือตั้งเอง ก็ไปต่อกันที่ อันนี้พวกวิ่งทิปนะอืมวิ่งทิป นะตอนนี้เห็นไหมอยู่ที่ภูธรช็อป by Beer นครศรีตอนนี้นะครับเป็นล็อกไม่ล็อกก็คือล็อก กันขโมยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้บลูทูธก็เหมือนที่ว่าตอนเริ่มอ่ะนะ setup ก็อ่าประมาณนี้ ผมชอบหน้าจอเนี้ยสวยดีผมว่าอ่าเห็นไหม เรา อี พี สองแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งดูว่านาฬิกาจับเวลาใช้ได้ไหมวิ่งทริปอะไรยังไงนะครับรายละเอียดอันนี้แค่การติดตั้งการใช้ก่อนนะครับสำหรับ Smart Bike อ่าตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดล้ำกว่าใคร <laughs> ในตอนนี้ราคาเท่าไหร่ สามพันห้าร้อย บาท คุ้มเลยเห็นไหมคุ้มไหม อืมก็อาจจะมีค่าส่งสักร้อยนะ เพราะว่าผมไปส่งเองไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวดู อี พี สองเลยกันว่ามันใช้อะไรได้มากกว่านี้ไหมก็อย่าลืมมาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ